ปูไข่ดองตำมี่จ้า ไข่เน้นๆ
ไข่มีทั้งหมดหลาย เหนือมันพุ่นอ่ะ
อร่อย
ไข่บ่
แซ่บคือเก่า ต้นหอมยักษ์ ไข่ปู น้ำปลาร้านัวๆโอ้ ฝนตกบ่ดิ
มันลิ้น
ดุดเลย
กินแบบนี่ เหมือนนะครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่กินน้ำกันครับ
มาจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน ตำซั่วปูนาดองจ้ะพี่น้องเอาปูนาดอง <laughs> ปูดองค่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ย
มีกุ้งด้วย กุ้งสด
แซ่บเลยพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันจ้า
มามาพี่น้องครับผม แซ่บๆกันครับ ชิมดู
นี่กินกุ้งไปก่อนเลย จุ่มน้ำมาจ้าแซ่บๆ
ในการ ท่ามกลางฝนรินด้วยพี่น้อง นี่พี่น้อง
นี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แล้วถ่ายรูปไหมมัน มาถ่ายรูปบ่
เนี่ย
เอายังไงขึ้น นี่บ่ วะ
โอเค
เบิ่งพี่น้อง อุ้ยเสีย คนน่ะ ป้าด้วน
ฮะ ฝนก็สิตกเลยนิดหน่อย
เออ พี่น้อง
เลือแซ่บค่ะ
ไข่ให้อ้วนเลย
อันปูไข่ดองตำมี่ได้นี่จ้าพี่น้องจ้า
ให้อ้วนเลย ปลาจะเลยตัวนี้
ปูไข่ดองตำมี่จ้า ไข่เน้นๆ
ไข่มีทั้งหมดหลาย เหนือมันพุ่นอ่ะ
อร่อย
ไข่บ่
แซ่บคือเก่า
ตองตำมันดองแซ่บพี่น้อง
ตำมันดองแซ่บ ผู้ใดอยากกินก็ไปสั่งตำได้เลยค่ะเนี่ย
ตำมันดองเข้าเนื้อเลยเด้ พอดีกลมกล่อม
โคตรอร่อย
แม่น
กุ้งจ้ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม
แก้ม ต้นหอม
เป็นพี่น้องมา
ต้นหอมยักษ์
อันนี้ยอดฟักแม้วพี่น้อง กรอบ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นตำหมี่คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า อืม
ไปพุทธเบิกมาครับตำเนี่ยได้พักมั้ง
แรดิสมาริโอ
ครับ
กรอบ
ครับ
ขม ขม
ขมบ่บ่ขม
ขมแห้ง
บ่ปลากิน
อ้าย มาขมแห้งเนี่ย
ขมเหรอ บ่
ว้ายขม
บ่ ขมอยู่
ขม
ขมอยู่
เอาอะไรมาไม่ขมเบิ้งพี่น้องจ๋า ไข่ปู นี่ น้ำปลาร้านัวๆโอ้ ฝนตกบ่ดิ
ฝนลิ้น
ราดลงไป มาจ้ะ ดุดเลย
สมัยยืนกินข้าวกินแน่เนี่ย เบื่อลอง
มันแซ่บ
จองตัวเลย กินเลยนี่ตัวแซ่บนะครับ
กุ้ง ปรับลด
เหมือนนะครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่กินน้ำกันครับ
มาจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน เดี๋ยว
กุ้งสดมาก
นะคะ
เอามา เลือก
<laughs>
เป็นสายหลดนะ
โอ๊ย
ได้ไหมเดี๋ยวป้าจะให้นะ เดี๋ยว
โอ้บ่ได้
ป้าทำให้เดี๋ยวป้าทำให้ มาเดี๋ยวป้าทำให้
แบ่งครึ่ง
คือไงเนี่ย
ครึ่งให้ปลากับเบียร์คนละครึ่ง
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวป้าเอาตัวนี้ก่อน สาวเส้นเล็กบาทก่อน ขึ้นทุกผู้คือหอดเส้นตำมี
กินทั้งคู่ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆน้ำไก่จ้า อื้อหือ
บิ๊กมากเลยนี่ ยอดฟักแมวนี่ มันกรอบขนาดลวกแล้วยังกรอบเลย กรอบและมันนะ
ซื้อกลับมาบ้าน
บิ๊กมักพัด
อืม โอ้ยอร่อยของตำเมี่ย ปูไข่ดอง อืม
พอได้กินต้องสั่งอีกแหละ
ดองเข้าถึงเนื้อปู
มันสะอาดลำเลย
อืม แซ่บ อืม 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 แซ่บปู ไม่เอาเลยค่ะ กุ้ง
คุณนะโอ้ มึง
มะเขือเทศ
มันจะมีความหอมของ น้ำดอง นัวๆพี่น้อง
อืม
บ่หวานหลายหวานพอดีกลมกล่อมเลย นัวๆ ดูดแล้วยังมีกลิ่นแบบ น้ำดองอยู่ในปากด้วยพี่น้องคิดว่ามันสิหอมส่ำใดมันแซ่บส่ำใด
อืม
ผู้ใดกิน ทะเลดองสิฮู้โลดนะ
อืม มะเขือเทศกับนัวๆอืม
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
สดขึ้นเลย ขาดตำหงบ่ได้พี่น้องหิว
มาจ้ะแซ่บๆ
ผมนวล
ไอ้ก็ต้องนะ
อร่อย
เอามาลวกอ่ะ
มันกรอบๆเหมือนไหม สมัยมันอีเบกมันหมักสดหนาม ครับ
น้ำดอง แพะ แค่กระปู ปูดองรสชาติแบบสิบบาทของมัน
ปูน่ะก็พี่อีกละ
แซ่บดิพี่น้อง
เสียบัดเนาะต่ำเนาะ
พี่น้องจ้า อยากให้พี่น้องเห็นไข่ ไข่ปูอย่างนี้เลยนะ ไข่ปูอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ราดลงไปน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกราดลงไป โอ้ยมันคือบ่ขักว่ะ
โอ้โห น้ำลายแตก เอาไหม
มาค่ะ
ไม่เอามา ลุย
ฉันอยากกินข้าวเหนียวเอ้ยอยากกินข้าวสวยมันละ
เนาะ คณะปูดอง
พูดแบบแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ คือจังฝนสิตกนี่ปะ
ลิ้น
มันลิ้นนี่ ฝนก็ห้ำ
น้ำแห้ง มาหลายจังหวัดเนาะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยค่ะชาวเชียงรายเนาะป๊าป๊าเนาะ
เชียงใหม่
ใช่ค่ะชาวเชียงรายเชียงใหม่
แต่พื้นที่น้ำท่วมเลย
พื้นที่น้ำท่วมทุกพื้นที่นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสู้ๆด้วยค่ะพี่น้องคะ เบียร์ก็เคยผ่านมาแล้วล่ะจ้ะ น้ำท่วมนะ เพราะว่าบ้านตัวเองก็น้ำท่วมมิด บ้านสองชั้นชั้นแรกอะท่วมมิดเลยเหลือแต่ชั้นสอง อีกนิดเดียวขึ้นชั้นสองเนาะป้าเนาะ ขนของไม่ทันเอาอะไรไม่ทันเหมือนกันพังของอ่ะพังหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ของพังหมดเลยของเบียร์น่ะ พอน้ำลดเนาะ เรามาเคลียร์บ้านอะ คำว่าเผื่อซื้นเสื่อผืนหมอนใบอะมีจริง แบบตอนนี้ก็ยังติดตาอยู่เลยอะ
แต่ว่า
แบบว่า
เขาจะว่ายังไง
ลุงอะพ่ออะแกปูเสื่อนอนเนาะเฉพาะที่นอนก็พังหมดเลย
เขาจะว่ายังไง น้ำท่วมก็ไคกว่าบ้านไฟไหม้บ่เขาว่า
แม่นค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่เด้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
บ่มีผู้ใดบ่อยากให้มันเกิดดอกพี่น้อง
ใช่ค่ะ
มันมาแล้วเฮาก็อยู่กับมันให้ได้ เฮาก็ เพิ่นก็มีการช่วยเหลือกันอยู่เนาะ ก็เป็นผลดี คนไทยไม่ทิ้งกัน ดีใจ
อุบลนี้ก็ระวังเนาะ เฝ้าระวังเหมือนกันนะ อุบลน้ำ
พื้นที่สุดท้าย
แต่ว่าพื้นที่ที่แบบว่าอยู่ติดริมน้ำมูลอ่ะ ก็น่าจะท่วมแล้วแหละ เพราะว่าท่วมเกือบทุกปีอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
ดูข่าวตอนนี้หนองคายก็มานะ
เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ